สวัสดีครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเป็ดหัวจุกครับเป็ดหัวจุก นี่ก็เพาะพันธุ์เป็ดหัวจุกมาอยู่กับเป็ดกากีครับ มาอยู่กับเป็ดกากี ขาอ่อนตัวนึงครับเป็ด ตั้งสีไข่อยู่ตัวนึง เป็ดหัวจุกครับ เป็ดไข่สวยงามครับ ไข่สองฟองครับท่านได้เก็บ เราไปเก็บไข่กันครับ เป็ดหัวจุก ไข่สายครับมันนี่ ไข่สาย ไข่สาย เป็ดหัวจุก จุก สาย ฟองใหญ่อยู่ครับ ไข่เป็ดหัวจุก นี่เป็นเป็ดไข่ครับนั่นมีพ่อพันธุ์ของเป็ดหัวจุกอยู่ตัวหนึ่ง ก็สิไปเก็บไข่ น่าจะไข่สายๆครับ เป็ดไข่ ครับ หัวจุก ขนเริ่มร่วง จุก เป็ดหัวจุกข้อดีของเขาก็คือไข่ฟองใหญ่ครับ เป็ดหัวจุกก็คล้ายๆกับเป็ดอีเหลียงครับไข่ค่อนข้างฟองใหญ่ ฟองใหญ่ ไข่ฟองใหญ่ครับเป็ดหัวจุก สีสันก็สวยงามครับเป็นเป็ด สวยงามพร้อมเป็ดไข่พร้อมครับกินไข่เลี้ยงกินไข่แล้วก็เลี้ยงสวยงาม เดี๋ยวต่อไปผมสิพาไปเบิ่งลูกเป็ดครับลูกเป็ดหัวจุก นั่นครับพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง ข้ามไปอยู่ฝั่งนั้น นี่ครับ ตัวหนึ่ง นั่นหัวจุกสวยงามครับ ตัวนั้น นี่ครับ บรรยากาศ ตอนเช้าๆสายๆครับ ครับ เป็ดหัวจุก สีสันสวยงามครับ สวยงามเป็ดหัวจุกกับลูกไก่บราว่าที่ ทยอยออกมาเรื่อยๆครับ เป็ด ไก่ ลักษณะครับเดี๋ยวลักษณะเป็นตัวนี้ สีสัน สวยครับตัวนี้ เป็ดหัวจุก สวยตัวนี้ครับ สวย สีสันสวยครับ จุก นี่มันออก นี่จะเป็นพอจะเป็นหัวจุกผสมกากีครับ นะ